ครับ สำหรับผลงานวันนี้ 6 กันยายน 2568 นะครับ เช้ามา มีผลงานอะไรบ้าง พาไปดูครับ มีอะไรติชมแนะนำ เชิญนะครับ ยินดีรับฟัง ครับ ดูกันครับ ครับ เช้านี้ก็มาปรับปรุง ต้นชะอมนะครับ ที่ ปลูกไว้นานแล้วล่ะ ไม่แตกไม่อะไร วันนี้ได้สะสาง นะครับ ต้นก็เริ่มแตกแล้วสวย นี่ก็ สะสางครับ ครับเริ่มสวยแล้ว กล้วย ครับ นี่ก็สะสาง ครับ ยังไม่เสร็จวันเดียวหรอกครับทำไปเรื่อยๆนะครับ สะสางไปสะสางมาเจอ ต้นนี้นะครับปลูกเป็นปี <laughs> นี่คือต้น ใบมะกรูดนะครับ หลังจาก เมื่อปรับปรุงส่วนนี้ ต่อมาก็มีเพื่อน เอาใบชะพลูมาให้ นะครับ เขา มาที่บ้านเห็นว่าเราปลูกใบชะพลูไว้มันเหลือง ไม่สวยไม่งาม เขาบอกเขามี เยอะแยะเลยมันขึ้นสวยงามเขาก็เอามาให้ เป็นกระหอบเป็นกระสอบ ผมก็เอามาลงรอบๆเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้น ผมก็ไปเอาดิน ใส่ถุง8x15 หรืออะไรนี่แหละครับ ขนาด ถุงดำเจาะรูเรียบร้อย ระบายน้ำดี ปลูก ตะไคร้ในถุง ปกติผมปลูกลงดินที่ผ่านมา ปลูกกี่รุ่นกี่อะไรก็ตายหมด มีกรณีนะครับที่ยังไม่ตาย ก็เลยมาคิดแผนใหม่ใส่ถุงก่อนดีกว่าให้มันงามก่อน แล้วค่อยไปหาที่ปลูก หรือไม่งั้น ก็ปรับปรุงในนี้แหละครับ รับรองว่าถุงพอ ขนาดพอทำให้เขา โตเป็นกอใหญ่ให้ได้ ครับ นี่อะไรรู้ไหมครับ ใบกระสัง นี่ ชอบมากครับ รับประทานกับลาบ